ไอ้คุดมือตะพล ขอบคุณศิลปินทุกท่านครับประธานชมรมแสงวิรัตขอบคุณครับพระเอกลุ่งฟ้าเสียงเพชร ขอบคุณศิลปินรุ่นเล็กๆแห่งเมืองตะวันหิน ที่ร่วมอกร่วมใจกันมา เดี๋ยวตอนนี้ชมการพ่นไฟครับ แล้วไม่พ่นไปตรงไหนครับเดี๋ยวจะพ่นตรงเก้าอี้แถวหน้าที่ท่านนั่งกันอยู่ เตรียมตัวรับกันให้ดี งานที่แล้วครับก็ไปลำมาครับพ่นไปอย่างนี้ตายไปสามคน เสียงปรบมือให้สักนิดแม่จ๋า ขอบคุณมากครับ ไอ้ตัวนี้พ่นไฟครับหลังเวทีไอ้แดงดูดควันอยู่ รอบค่ำคืนนี้ครับไม่ต้องไปไหนนั่งชมกันไปครับ ศิลปินรวมแล้วครับ สามถึงสี่สิบ ชีวิตครับ ที่ร่วมอกร่วมใจกันมาช่วย ขอบคุณมากครับศิลปินทุกท่าน ขอบคุณครับแสงสีเสียงของชำนาญซาว ขอบคุณวงดนตรีปี่พาทย์เกตเอจเรคอนวอยขอบคุณครับหมอปี่สิงห์สมบัติ และก็ศิลปินอีกหลายชีวิตที่มาช่วยกัน ธรรมดานะครับเพลงยกปริญญาครับต้องรับเชิญ ไปลำในการไหลเรือไฟจังหวัดพิจิตร เขาไม่ให้ไปครับเขากลัวไปพ่นเรือเขาไฟไหม้ เสียงปรบมือให้สักนิดขอบคุณมากครับขอบคุณมากนี่ครับศิลปินแห่งเมืองพิษณุโลกครับก็มาไล่ลำให้กับพระอาจารย์เหลาเฉลาของพวกเรารับรางวัลด้วยขอบคุณมากหลวงพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ